สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มีนัดกันมวยมันวันศุกร์ทาง True for You แล้วก็เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับมาเจอกับผมแบบนี้แน่นอนครับว่าอยู่ในช่วงเจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดนะครับมีมวยรักมวยชอบมาฝากกันสามตัวเน้นๆเหมือนเดิมเลยนะครับช่วงแรกทาง True for You นะครับตัวแรกเนี่ยนะครับอยู่ในคู่ที่สองดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตนะครับเจอกับลาวสตาร์เกียรติธงยศต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับดอกไม้ไฟเคยชนะมาก็เลยออกน้ำหนักต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับไฟที่แล้วนี่ซัดกันมาที่อตกสามนะครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับดอกไม้ไฟเนี่ยอาวุธมวยรวดเร็วกว่าซ้ายคมมากเลยนะครับลาวสตาร์กว่าจะเครื่องติดต้นต้นโดนไปก่อนแล้วก็โดนนี่ก็สะดุ้งไปสะดุ้งมานะครับส่วนตัวมองว่าดอกไม้ไฟหนังม้วนเดิมส่วนคู่รองเนี่ยสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันหรือสิทธิ์กำนันเหน่งเดิมเจอกับปืนใหญ่พอหลักบุญร้อยยี่สิบ นะครับสิงห์เอกมัยฝีมืออาจจะเป็นรอง แต่ท่านในเนี่ยแกจับได้แกมัดได้โอ้โหข้อแข็งแรงมากนะครับเหนียวมากส่วนใหญ่ไม่มีใครแก้ในได้ปืนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ต่อยหมัดฟันศอกให้หลับหล่นไปเลยเนี่ยพอเจอจับในแล้วผมดูว่าเสร็จนะครับชอบสิงห์เอกมัยซื้อในนะครับจับได้ก็น่าจะกินเลยนะครับส่วนคู่เอกครับเพชรโทไฟเตอร์ muaythai เจอกับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าร้อยสามสิบนะครับคู่นี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาทั้งคู่นะครับเพราะว่ายกมาเสริมแทนรู้ตัวระยะเวลาพอๆกันนะครับคู่นี้เดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าเพชรโทก็เกียร์ถอยไม่มีส่วนเหนือเพชรนี่ก็ในเหนียวมีศอกอันตรายนะครับคู่นี้เหมือนต่างศึกต่างสายนะครับความสดความห้าวอยู่ที่เพชรโทกระดูกประสบการณ์อยู่ที่เหนือเพชรส่วนตัวยังเอียงไปที่เพชรโทไฟเตอร์ muaythai นะครับหลังๆนี่แกร่งทั้งแผ่นเลยนะครับเดินปั้มเดินชนน่าจะกินในช่วงท้ายๆฝากไว้สามตัวนะครับชอบเพชรโทไฟเตอร์ muaythai สิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันแล้วก็ดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วสามตัวเจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดครับ